Fucking house down.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูหรือว่าหลงมาดูนะครับ วันนี้อยู่กับผมในไลซ่าจีเหมือนเดิม และไปต่อใน EP ที่ 5 ในเกมที่มีชื่อว่า The Amazing Spider-Man 2 นะครับ สำหรับใครที่อยากดูก็ดูเลย ใครที่อยากดูถ้าเกิดใครไม่อยากดูก็กดออกไปนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก่อนที่จะเข้าไปดูกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย จาก part ที่แล้วนะครับที่เราได้ต่อสู้กับElectro ไป Electro นี่เราต่อสู้แล้ว แต่ยังไม่สำเร็จภารกิจนะครับวันนี้เราจึงมาสานต่อภารกิจจาก EP ที่ 4 นะครับ มาเริ่มกันเลย
I need to wash this costume later. Being a hero is dirty business.
นี่ก็ มึงให้กูเริ่มตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ต่อจากเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไป
Nice!
ตอนนี้ครับเรามาพบเจอกับ Electro เช่นเดิมนะครับ โอ้ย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 เฮียเฮียเฮีย โอ้ยเฮียเสียวชิบหาย หลบ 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 จาก part ที่แล้วเรารู้ทิศแล้วนะครับ แล้วก็เลยทำได้ part นี้เลือดลดแค่แป๊บเดียว เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เตะคือ เตะเตะต่อยต่อยเตะขึ้นนะครับฉากเดิมเลย โอเคนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ตาม Electro ไปนะครับ อย่าให้มันหนีไปได้ จากเกมที่แล้วเราก็รู้ทิศแล้วนะครับ ว่ามันจะขึ้นไปบนตึก ตาม พยายามบิดสูงเอาไว้นะ นะครับ มันจะปาไอ้นั้นมา คราวนี้แหละ โอเค ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ จับตัวมัน กดต่อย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 กด โอเค เลื่อนขึ้น เรียบร้อยนะครับ โอ้โหหมุนตัวพันมัน เรียบร้อยนะ ตอนนี้ อ้าว Electro ดับสิ้นศูนย์
Hold on. What's Oscorp doing here?
พวกฮอส พอร์ตมา
NYPD doesn't have the hardware to hold this guy,
โอ้โห
so they called us.
<laughs> โมเดลไม่ เหี้ยมาก
You're too busy playing the hero to worry about collateral damage. The chemicals you lose when you crash trucks, or the poor saps who find them.
อ๋อแล้วถูกจับแล้วนะครับ
We'll take it from here, Spider-Man.
โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการสู้กับ Electro โหมด arena ถูกปลดล็อกแล้ว โหมด arena คือโหมดอะไรวะ ไม่ต้องหรอกครับป่ะเราไปทำภารกิจของเราต่อดีกว่า ภารกิจของเราคือช่วยคนเหมือนเดิม เฮ้ยจริงด้วยนี่ไงครับมี เครื่องไฟฟ้า ตรงนี้ ผมเคยดู spoil มาแล้วนะครับเขาบอกว่า เกมเนี้ยต้องหาเครื่องไฟฟ้าให้ครบเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็พังไปเหมือนกันนะครับก่อนเนี่ยพังไปเรื่อยๆเลย นะครับพังให้หมด เดินรอบเมืองไปจนกว่าจะเจอเครื่องไฟฟ้านะ คุณทำลายในกำเนิดเครื่องไฟฟ้าของ Electro เพิ่มเมืองเพิ่มอีกและทำลายมันให้หมดอ๋อมันมีเพิ่มอีกนะครับในเมืองเราต้องทำลายมันให้หมดในเมืองเลยครับ โอเคเราไปทำภารกิจต่อดีกว่า เฮ้ยเหมือนเราเจอตรงนั้นนะ เครื่องไฟฟ้านะเดี๋ยวไปทำภารกิจเสร็จก่อนแล้วค่อยไปเอาเครื่องไฟฟ้า ไป อ้าว
No time to rest now.
อีกแล้วนะครับ
This territory is ours now.
โอ้ไอพวกกระปูรู แต่รู้สึกว่ามันมีตัวใหญ่ด้วยนะครับ อ๋อหยุดการต่อสู้ของแก๊ง อ๋อรู้สึกว่ามันมองไม่เห็นเรานะ
Just stay
อย่ายุ่งกับแก๊งกู อย่ายุ่งกับแก๊งกู อย่ายุ่งกับแก๊งกู
Okay, who's next for a Spidey beatdown?
อย่ายุ่งกับแก๊งกู อย่ายุ่งกับแก๊งกู เอ้า เฮียงง มึงทำแก๊งกูใช่ไหม โอ้สู้ยากว่ะ ไอตัวใหญ่เนี่ย แตกไป เหลือมึงคนเดียวแล้ว อึดชิบหายอึดมากอึดมาก อ้าวตาย อ๋อนี่ครับสมาชิกแก๊ง
You. Tell me about the bank job that your boss is planning.
อ่านเองนะครับผมไม่อ่านให้
Fat chance, Spider Freak. I won't tell you nothing.
If I drop you from the top of Oscorp Tower, it would take you 10 seconds to hit the pavement. You can either...
Okay. The job is happening later today at the Uptown branch of the Big Apple Bank. Instructions are to do as much damage as possible, so Hammerhead and his mafia goons learn what happens when they try to operate in our territory.
สร้างความเสียหายให้มากที่สุดกับแฮมเมอร์เฮด
Thanks for your cooperation. And tell your boss I'll be seeing him later.
และแกไปบอกบอสด้วย เดี๋ยวแวะไปหา คำพูดนี้ ดีจริงๆนะ เฮ้ยอย่าลืมไป มีไอเครื่องปั่นไฟอยู่ข้างบนนั่นนะ นี่ โอเค เอาติด
No! Leave me alone!
อีกแล้วไอ้พวกไอ้ไก่กาเนี่ย ไอ้พวกไก่กาพวกนี้แม่งต้องโดน มึงทำคนอื่นมากใช่ไหมมึงทำคนอื่นมากใช่ไหม โอ้ง่ายมากเลย ตายไปเด็กไอ้เลยนั่น โอ้ยเฮียกดไปติด กดไปอีกที มีไหวเพชรพานครับ
That was fun.
มันตายแล้ว
My life. I've been wrong about you all along. You're a hero.
โอเคโอ้ได้คำชมด้วยจ้า ไปได้มันรถสปอร์ตดีวะน่านั่ง ขอนั่งด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยใจเย็นนี่เดี๋ยวไปหนึ่ง มันหยุดไฟแดง รอให้มันไฟแดงไปก่อน <laughs> ไปแล้วไอ้เขียว โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค ว้าวได้ขึ้นรถด้วย โอ้ไม่ต้องละรู้สึกช้ากว่า อ้าวเฮ้ยมีคนจะตก มีคนจะตกจากเครื่องบิน
I need to figure out what's behind this gang war.
รับเอา ไว้ เฮ้ยคนนี้คุ้นๆว่ะเหมือน ไอ้สัส โอ้ ว้า เปี้ยว สุดยอดไปเลยนะครับ โหรอบตึกในดีมั้ย ไปโรงพยาบาล เอ้ยแต่เขาไม่พูดอะไรเลยนะผู้หญิงคนเนี้ย ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนเนี่ย
Spider-Man!
คุณช่วยชีวิตฉัน
Saved my life! All in a day's work.
เล็กเด็กน้อยนะครับ เก่งหล่อเท่จริงๆเลยซัสไปเดอร์แมนเราเนี่ย ไปต่อนะ โอ้ยสำหรับวัน นี้
It's too much at stake for me to take a break now.
ไม่ต้องไปต่อแล้วรู้สึกว่า เกินแล้วนะครับนาที9นาทีสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใน The Amazing Spider-Man นะครับ คลิปจะมาทุกวันนะครับบางวันก็จะไม่ได้ดูนะครับเพราะว่า มีธุระหรือว่ามีอะไรสำคัญเฮ้ยกระดาษข้างบน เอ้ยเฮียเอ้ยกูต้องปีนเอา โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคราวหน้า บ๊ายบาย
Coming like a Hellcat.